ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาใช้คำสั่ง Assert error นะครับ ทดสอบความถูกต้องการทำงานของคำสั่งโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ โดยเราจะใช้งานร่วมกับ try แล้วก็ except นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้พิมพ์คำสั่ง try นะครับ เช็คตัวแปร n นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร n เท่ากับ integer นะครับ หรือ int นะครับ แล้วให้ผู้ใช้งานป้อนข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับ โดยจะให้กรอกตัวเลขนะครับ หรือกรอกคะแนนนะครับ เราจะให้กรอกเป็นคะแนนนะครับ ไม่เกิน 30 คะแนนนะครับ เกิน 50 ดีกว่า 50 คะแนนนะครับ อันนี้คือคำอธิบายนะครับ บอกผู้ใช้งานว่าให้กรอกคะแนนไม่เกิน 50 คะแนนนะครับ โดยเมื่อกรอกคะแนนเสร็จจะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร n นะครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง Assert นะครับ เช็คนะครับ ตัวแปร n น้อยกว่า 50 จริงหรือไม่นะครับ ถ้ามันน้อยกว่านะครับ หรือมากกว่าเราจะให้ปริ้นถ้ามันน้อยกว่านะครับเราจะให้ปริ้นคะแนนที่คุณกรอก คือนะครับ ใส่คอมมาแล้วก็ n นะครับ เราจะดึงค่าตัวแปร n ตรงนี้นะครับ มาแสดงว่าค่าที่เรากรอกมาเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง except นะครับ except แล้วก็ใช้ variable error นะครับ ตรวจสอบข้อผิดพลาดนะครับ ของการกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ print คุณป้อนตัวเลขไม่ถูกต้องนะครับ ถ้ามีการกรอกเกิน 50 นะครับจะบอกว่าคุณป้อนค่าตัวเลขไม่ถูกต้องนะครับ except นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง assertion error นะครับ ให้แสดงข้อผิดพลาดนะครับออกมา Assertion error นะครับ print คุณป้อน ค่าตัวเลข ไม่ เกินจำนวนนะครับ ไอตัวไม่ถูกต้องเราใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องเป็นบอกว่าเกินจำนวนนะครับ คำสั่งนี้นะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ได้อีกนะครับ เราจะบอกว่าผู้ใช้งาน ป้อนข้อมูลไม่ ถูกประเภทที่เรากำหนดไว้ด้านบนก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราจะเช็คค่าตัวเลขนะครับ ว่าผู้ใช้งานป้อนเข้ามาถูกต้องหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโปรแกรมกันเลยนะครับ รันมาแล้วนะครับ ลองใส่ไปที่ 50 คุณป้อนตัวเลข ไม่ถูกต้องนะครับ หรือเกินจำนวนนะครับมันจะมาทำงานเงื่อนไขนี้นะครับ ใส่คำสั่งเกินเข้าไปด้วยนะครับ ป้อนตัวเลข เกินจำนวน นะครับ พิมพ์ตกไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโปรแกรมใหม่นะครับ 50 อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ คุณป้อนตัวเลขเกินจำนวนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเข้าเงื่อนไขนี้นะครับทำไมมันไม่แสดงข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ คือมากกว่านะครับ คือน้อยกว่านะครับ ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับมาอีก เครื่องหมายหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการกำหนดน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ มันถึงจะมาแสดง ข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารันโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ 50 นี่นะครับ มันถึงจะเข้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ คะแนนที่คุณกรอกคือ 50 นะครับเดี๋ยวเราลองกรอกเกินนะครับ ลองกรอกเกินนะครับ 80 เนี่ยครับ ก็จะบอกว่า คุณป้อนตัวเลขเกินจำนวนนะครับ ก็จะมาทำงานที่เงื่อนไขนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเงื่อนไขนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองป้อน ข้อมูลที่เป็น ตัวเลขเข้าไป ตัวอักษรเข้าไปนะครับ โดยเราจะป้อนเป็น 20 นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยแบบนี้ตรงๆเลย 20 เนี่ยครับ ค่า ตัวเลขนะครับตัวนี้พิมพ์ตกแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตัวเลข ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวลองรันใหม่นะครับ 20 ถ้าตัวเลขไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องป้อนเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองป้อนเป็นสัก 1,000 ก็จะเข้าเงื่อนไขนี้เหมือนกันนะครับ คุณป้อนตัวเลขเกินจำนวนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ